เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศหรือคาดหมายลักษณะอากาศ ประเด็นนั้นอาจจะมีในส่วนของเอ่อมวลอากาศเย็นลงมา แต่ว่าในภาคตะวันออกเรา เขาก็บอกว่ามันคงไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ เป็นแค่อุณหภูมิอาจจะลดลงเล็กน้อย แต่ว่าอาจจะมีความชื้นสูง โอกาสฝนตกก็มีเล็กน้อยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนคือข้อสังเกต พี่น้องเกษตรกรลองสังเกตดูครับว่าในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่กลางเดือน มกราคมถัดมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะสังเกตอยู่เรื่องนึงว่าดอกของทุเรียนในรุ่นใหญ่เริ่มขยับตามออกมา เป็นรุ่นสุดท้าย หรือไม่ยังไม่มีคำตอบ แต่ถือว่า ผมได้บอกแล้วว่าเขาออกดอกได้ สิ่งที่กำลังจะนำเรียนคือสังเกตไหมครับว่าช่วงที่ช่วงนี้เนี่ย หกโมงเย็นมืดแล้วหกโมงเช้าก็ยังมืดอยู่นั่นหมายความว่ากลางวันสั้น กลางคืนยาวดอกของไม้ผลยังออกได้อีกครับ ท่านที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องการออกดอกก็จะมีกำลังใจกันต่อไป สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในส่วนของทุกวันพุธนะครับเพื่อเศรษฐกิจของเราก็จะเป็นในส่วนของมังคุด ประเด็นของมังคุดนั้นวันนี้เราคุยกันในเรื่องของความสวยความงามก็แล้วกันนะครับ คือผมอยากจะนำประเด็นหนึ่งว่าถ้าเราเริ่มต้นจากการทำมังคุดในอดีตเนี่ยเราจะได้ยินคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งคือมังคุดผิวนวล คือเมื่อก่อนนี้ในช่วงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก เป็นช่วงที่ผมเองนั้นยังคงรับราชการแล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มมังคุดมีการให้สาระให้ความรู้แล้วก็นำพามังคุด รวบรวมแล้วก็ขายให้กับผู้ส่งออก ช่วงนั้นเนี่ยคำว่ามังคุดผิวนวล เป็นมังคุดที่ถือว่าได้รับความนิยมมากต่างจากมังคุดผิวมันนะครับ คือมังคุดผิวนวลเนี่ยเราเปรียบเทียบง่ายๆถ้าเราเปรียบเทียบกับคนเราอย่างคุณแม่บ้านสุภาพสตรีเนี่ยเขาก็จะมีในลักษณะของ ผิวหน้าตาสดใส มีความนุ่มนวลมีลักษณะที่น่าชวนมอง อันนั้นก็คือผู้หญิงในส่วนของผู้ชายเองก็จะเป็นในลักษณะของ ดูสดใสมีความสดชื่นนะครับ ประเด็นตรงนี้เนี่ย เราอยากจะให้ท่านมองในเรื่องของธรรมชาติ มังคุดผิวนวลนวลนั้นเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากความสมบูรณ์ มีคุณภาพใบที่ดีมีการเจริญเติบโตของผลที่ดีและอยู่ในสภาพที่เหมาะสม เราจะสังเกตว่าเป็นมังคุดภายในทรงพุ่ม มังคุดนอกทรงพุ่มเนี่ยจะไม่ค่อยพบนักอาจจะมีบ้างครับ ถ้าเป็นสวนที่เป็นสวนผสมผสานแล้วก็เป็นร่มเงา นวลนั้นก็คือไขโดยธรรมชาติ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับกล้วย ใบของกล้วยก็จะมีนวลนะครับ ผลผิวของกล้วยก็จะมีนวลมีไข มังคุดก็เช่นเดียวกัน เท่ากับว่านี่คือไขหรือนวลจากธรรมชาติ เขาเป็นในสภาพที่เกิดจากความสมบูรณ์ แล้วก็มีส่วนสำคัญนะครับในการปกป้องในการป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามาสู่ผล แต่ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจครับอะไรก็ตามที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะมีรูเปิด มีการถ่ายความชื้นออก มีการนำความชื้นเข้า มีลักษณะของการเคลื่อนย้ายได้ ต่างจากในส่วนของคำว่ามังคุดผิวมัน หลังจากที่มังคุดนั้นมีมูลค่ามีราคาสูงขึ้น เทคโนโลยีหรือเทคนิคต่างๆก็เริ่มเข้ามา ก็เป็นการใช้ในลักษณะของการใช้สารบางตัวเข้าไปเคลือบ กรณีมังคุดผิวมันเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเกิดจากปัจจัย ปัจจัยที่เราให้เข้าไปนั้นไปเคลือบ ไปส่งเสริมไปสนับสนุน มันจะแยกออกเป็นสองส่วนนะครับ มังคุดผิวมันก็คือมังคุดที่ไม่ได้ถูกแมลงศัตรูพืชโดยเฉพาะเพลี้ยไฟหรือไรขาว พี่น้องเกษตรกรต้องแยกประเด็นให้ออกนะครับว่าเพลี้ยไฟกับไรขาว เพลี้ยไฟจะไปทำให้เป็นมังคุดผิวลาย ผิวลายนั้นเขาก็จะเป็นตั้งแต่ใต้หมวกไหลลงมาด้านล่าง เป็นรุนแรงก็จะลงมาถึงจำนวนผลมาก และถ้าเป็นมังคุดผิวกลาก คำว่ามังคุดผิวกลากก็คือเป็นผลจากการทำลายของเพลี้ยไฟ เมื่อทำลายแล้วไปบวกกับมังคุดนั้นถูกสภาวะแสงแดด คือความร้อนความแห้งแล้งเข้าล่วงทำลายซ้ำ มันก็จะสร้างสะเก็ดขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม ต่อสู้กับธรรมชาติก็กลายเป็นมังคุดกลาก เป็นความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่ง ฉะนั้นในส่วนของเพลี้ยไฟเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นกลาก แต่ทำให้ผิวเป็นสะเก็ดลาย อันเนื่องมาจากเวลาที่เขาใช้ปากเขี่ยดูเขาจะขับสารเหลว แล้วก็ดูดซับสารอาหารขึ้นมา ส่วนในด้านของไรขาว ไรขาวนั้นจะเป็นกากเนียน เป็นรายละเอียด เขาเรียกว่าเปื้อนน้ำหมาก ก็คือเป็นลักษณะของสีน้ำตาลอ่อนเนียนละเอียด แล้วก็ไหลย้อยจากใต้หูลงมาเล็กน้อย อันนี้ก็คือไหลขาว พิธีกรก็จะต้องเห็นภาพว่านั่นคือส่วนหนึ่ง ทีนี้ประเด็น กรณีที่เราใช้สารที่ไปทำผิวมัน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสารเคลือบ เป็นตระกูลน้ำมัน เป็นตระกูลสารจับใบนะครับ เลยกลายเป็นว่า ส่วนตรงนี้ มีผลดีในด้านของการทำความสะอาด การทำให้ผิวมัน แต่กลับกันครับ มันก็เป็นผลเสียต่อกระบวนการเจริญเติบโต คือกระบวนการหายใจคายน้ำที่ผล เลยเป็นประเด็นว่าในระยะหลังต่อมาเนี่ยมังคุดที่เป็นมังคุดผิวมันที่จากการใช้ปัจจัยเหล่านี้ ค่อนข้างจะมีอาการเนื้อแก้วยางไหล ยางตกในไส้เหลืองเป็นจำนวนมากขึ้น พี่น้องเกษตรกรก็คงเห็นภาพตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนให้เป็นความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของ คำว่ามังคุดผิวนวลนั้น มันมีอีกกรณีหนึ่งเขาเรียกว่านวลเทียม คำว่านวลเทียมหมายความว่าอย่างไรเราทราบครับว่า นวลของมังคุดนั้นเกิดจากความสมบูรณ์ นวลเทียมก็คือในเรื่องของการใช้สารบางอย่างอย่างเช่นกำมะถัน กำมะถันที่เราพ่นไปในเชิงลักษณะของการป้องกันการป้องกันแมลงการป้องกันเชื้อรานะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันที่ไปทำให้มังคุดนั้นเกิดไข หรือคราบคราบตกค้าง ซึ่งเป็นนวลเช่นเดียวกันแต่ว่า จะหยาบกว่า อันนี้เขาเรียกว่านวลเทียม และนอกจากนี้นะครับในกลุ่มปัจจัยที่เรานำมาให้หรือฉีดพ่นไปที่ใบ และในส่วนของที่ผล ก็มีส่วนนะครับที่จะมีผลต่อการทำให้เป็นมังคุดที่มีความสมบูรณ์มีผิวสดใส มีลักษณะของ นวล อย่างเช่นกลุ่มปัจจัยในกลุ่มของธาตุอาหารหลักก็คือปุ๋ยทางใบ ธาตุอาหาร รองธาตุอาหารเสริมอาจจะอยู่ในรูปของสูตรสำเร็จอาหารเสริมสูตรรวม พลังงานในรูปของกรดอะมิโนหรือ amino acid พลังงานในรูปของกลุ่มน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือจะเป็นในกลุ่มของสารในกลุ่มของ biostimulant หรือจะเป็นตัวอะโทนิกคือปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นพลังงานที่มีส่วนทำให้ผิวของมังคุด ในระยะตั้งแต่ผลอ่อนจนถึงผลขนาดกลางเนี่ยเขาสามารถที่จะซึมซับรับปัจจัยเหล่านี้ได้นะครับ คือไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลยได้ครับเพราะในช่วงจังหวะเซลล์หรือเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยเขาก็จะรับพลังงานเหล่านี้ เวลาที่เราพ่นจึงพ่นไปทั้งที่ใบและที่ผล เมื่อเขารับพลังงานเหล่านี้ไปก็จะทำให้เนื้อเยื่อหรือเซลล์ มีความสดใสก็จะเป็นส่วนหนึ่งในความสดใสเหล่านี้ ถ้าเขามีพลังงานพอเขาก็จะมีการสร้างนวลขึ้นมาโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นจึงเป็นภาพรวมๆให้เราเห็นว่า กรณีในส่วนของนวลธรรมชาติเนี่ยเขาเกิดจากความสมบูรณ์จากใบจากใบที่ปกคลุมจากในส่วนของปัจจัยที่เราให้เป็นความสมบูรณ์ ในส่วนของกรณีการทำมังคุดผิว มันนั้น จะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันใช้ปัจจัยการผลิตใช้ในส่วนของสารบางตัวที่ มีคุณลักษณะของการไปเคลือบการไปเคลือบเหล่านั้นก็อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับในระดับตรงนี้ ยกตัวอย่างบางกรณีอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนท่านก็จะมีกรณีของอาการใบไหม้ใบแพ้แดดที่ในภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่าซันเบิร์น ปัจจุบันจะมีสารในลักษณะหนึ่งเป็นฟิล์มเหมือนกับสารโพลิเมอร์เป็นฟิล์มเนี่ยเวลาที่เราให้ไปกับในส่วนของใบทุเรียนเขาก็จะมีส่วนปกป้องให้ใบเหล่านั้นเนี่ยมีความชุ่มชื้นก็จะไม่ได้เกิดอาการใบไหม้หรือใบแพ้แดด ในส่วนของเปรียบเทียบให้ฟังก็คล้ายๆกับกรณีของมังคุดเหมือนกันนะครับ นี่เป็นประเด็นที่เรานั้นอยากจะให้ท่านเข้าใจในศัพท์ภาษาเพื่อที่จะนำไปสู่การวางแผนในการผลิต ความต่างกันใน สรุประหว่างผิวนวลก็คือเป็นนวลหรือเป็นไขที่เกิดจากธรรมชาติเกิดจากความสมบูรณ์เกิดจากในส่วนของปัจจัยต่างๆที่เราให้ไปเพื่อบำรุง แล้วเขาก็สร้างไขขึ้นมาโดยธรรมชาติ ถ้าเราจะมาไล่ลำดับ เราจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของผลมังคุด เป็นในลักษณะ สามสี่ เดือน เดือนที่หนึ่งครับหลังดอกบาน เราก็จะเห็นว่า พื้นของผลมังคุด จะเป็นพื้นสี ขาว อมเขียว นี่คือเดือนที่หนึ่ง พอเข้าสู่เดือนที่สองก็คือเขียวอมขาว พอเข้าสู่เดือนที่สามก็เป็นลักษณะ เขียว เขียวเลยนะครับเขียวอ่อน และพอเข้าสู่เดือนที่สี่คือพ้นเก้าสิบวันขึ้นไปก็จะเป็นเขียวด้าน แล้วก็เข้าสู่ระยะสายเลือด ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสารอะมิโนเอซิดจากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับสาระดีมีคุณค่าจากทีมเกษตร
ขณะนี้พี่น้องชาวสวนจะพบว่าผลของทุเรียน เงาะ ลำไย มังคุด หรือผลไม้อื่นๆ จะชะงักการเจริญเติบโต ถ้าต้นเกิดการแตกใบอ่อน หรือขาดความสมบูรณ์ โดยจะแสดงอาการน้ำแดง หูแดง ผลบิดเบี้ยว และหลุดร่วง
อาการนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยสูตรขยายผลจากทีมเกษตร ใช้ดีไนเตรตที่อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี ผสมน้ำ สองร้อย ลิตร รวมกับโมฟรุต สามร้อย ซีซี ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สามร้อย กรัม และสารจับใบซูเปอร์แอคชั่น สองร้อย ซีซี ฉีดพ่นที่ผลใบทุกๆ สิบถึงสิบห้า วัน จนผลโตเต็มที่
โมฟรุตดีไนเตรตและซุปเปอร์แอคชั่นสินค้าคุณภาพมีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
เรากลับมาฟังสาระต่อกันในช่วงที่หนึ่งได้เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาพูดถึงเทคนิคการใช้ ในลักษณะของความสมบูรณ์เราไล่มาตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองและเดือนที่สามเขาก็จะเกิดขึ้นเอง บางครั้งเนี่ยนะครับในเดือนที่สามพี่น้องเกษตรกรจะเจอปัญหาคือบางครั้งเนี่ย มังคุดที่สมบูรณ์มากเขาจะมีการขับน้ำหวานในภาษา ถ้าเป็นชาวสวนเขาเรียกว่าน้ำหยัน ใบพริกไทยก็มีในใบไม้ผลอื่นก็มีในทุเรียนก็มีในลองกองใน ผลอ่อนลองกองยิ่งมีเยอะมาก นั่นคือการขับน้ำหวานออกมาซึ่งน้ำหวานเหล่านี้จะกลายเป็นส่วนของการเกิดราดำ เพราะฉะนั้น ถ้ามีนวล ส่วนหนึ่งเนี่ย ราดำก็จะไม่ค่อยเกาะแต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยให้ราดำเหล่านั้นเกิดขึ้นมันก็จะลุกลาม กลายเป็นประเด็นในส่วนของมังคุดที่เป็นราดำขึ้นมานะปล่อยนานไว้ก็จะเป็นเกณฑ์สะเก็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีส่วนในการ ป้องกันกำจัดเชื้อราเหล่านี้ด้วยไม่ใช่ว่า นวลจะสร้างขึ้นมาแล้วจะต่อสู้กับธรรมชาติได้ทั้งหมดไม่ใช่นะครับ ทีนี้ประเด็น เราจะเริ่มพบเห็นก็คือในช่วงของ เดือนที่สามก็จะเกิดราดำและนวลเหล่านี้เราก็จะเห็นเช่นเดียวกันว่ามันจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนตั้งแต่เดือนที่สามพอเข้าสู่เดือนที่สี่ มังคุดจะเป็นผิวเขียวด้าน พอเขียวด้านเนี่ย เราจะเห็นนวลชัดเจนเลย นวลเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าในบางสวนที่ไม่มี เราจะเป็นลักษณะของการป้องกันกำจัดศัตรูพืชและการบำรุง เราก็จะมีการใช้สาร ในบางกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างเช่นสารเสริมประสิทธิภาพก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันที่ไปตกค้าง แล้วก็ไปทำให้เกิดผิวมันขึ้นมา นวลไม่ได้สร้างนะครับแต่ไม่มีศัตรู ไม่มีเชื้อรา ก็จะกลายเป็นมังคุดผิวมัน ซึ่งมังคุดผิวมันเหล่านี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งจากปัจจัยที่เราให้ เวลาที่จะมีศัตรูมาทำลายก็ไม่สามารถทำลายได้ เอ่อ เวลามีคราบสกปรกบางครั้งเราก็ ไม่มีติด พี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับ ก็ต้องขอเรียนว่าบางท่านก็ไปสรรหาสารบางตัว มาพ่นเคลือบไปเลย ให้เป็นมังคุดผิวมัน ตรงนั้นเนี่ยถ้า มันเกิดสภาวะ อากาศร้อนแห้งแล้งเขาก็มีประโยชน์ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม เกิดสภาวะความชื้นสูงมังคุดคายน้ำไม่ออกอันเนื่องมาจากสารเหล่านี้ไปเคลือบไว้ คือผมไม่ขออนุญาตไม่กล่าวในเรื่องของสารเหล่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีความผิด เป็นอันว่าเมื่อสารเหล่านั้นไปเคลือบจนกระทั่งคายน้ำไม่ออก มังคุดเนื้อภายในก็จะเสีย นี่มีผลกระทบถ้าในกรณีที่ สภาพดินฟ้าอากาศไปเจอกับสภาวะในส่วนของมีความชื้นสูงมีฝนตก การเป็นเนื้อแก้วยางไหลก็จะเกิดขึ้นมาก ในส่วนต่อมา สิ่งที่เป็นตัวธาตุอาหารที่สำคัญนะครับ ที่จะเป็นตัวที่ทำให้ผิวนั้น มีคุณภาพที่ดีก็คือตัวแคลเซียม จะเป็นแคลเซียมเดี่ยวจะเป็นแคลเซียมโบรอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่แคลเซียมเหล่านี้เนี่ยมีส่วนที่จะทำให้ผิวเซลล์มีความแข็งแรง โพแทสเซียมก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกิดในลักษณะของความแข็งแรง มีภูมิต้านทาน นี่เป็นประเด็นในกลุ่มของปัจจัยที่จะนำมาใช้กรณีในกลุ่มของธาตุอาหาร ถ้าเป็นสารภายนอก ก็คือซัลเฟอร์หรือกำมะถัน ก็จะมีส่วนสำคัญที่จะไปสร้างนวลเทียม ให้เพิ่มขึ้น หลักสำคัญที่ผมเองนั้นอยากจะฝากไว้ก็คือ การวางแผนการผลิตมังคุด ถ้าท่านเป็นผู้ที่ ดำเนินการ หลังจากออกดอกก็รีบสร้างใบ หลังจากนั้นก็สร้างใบให้มีคุณภาพพอผลโตใบก็กางเต็มที่ใบเหล่านั้นก็จะไปพรางแสง เมื่อไปพรางแสงเสร็จ เขาก็จะมีความสมบูรณ์เขาจะถ่ายเทระหว่างผลกับใบใบก็จะส่งพลังงานมาเลี้ยงผล คุณภาพของผลก็จะสร้างนวลโดยธรรมชาติ แต่ถ้าในส่วนของเราไปใช้สารบางชนิด มากเกินไป นวลเหล่านี้จะไม่สร้าง จะกลายเป็นไขเป็นผิวมัน มันเหล่านั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีทั้งข้อดีข้อเสีย นี่คือประเด็นที่อยากจะฝากไว้เป็นเทคนิคเป็นสาระความรู้ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับไม้ผลต่างๆนะครับมังคุดผิวนวลทุเรียนหนามเขียวเงาะ ขนเขียว ก็จะเกิดจากความสมบูรณ์ ทีนี้มีเรื่องที่อยากจะฝากไว้เป็นมุมมองเป็นจุดคิดเช่นเดียวกันว่า พี่น้องเกษตรกรบางครั้งท่านจะใช้สารบางอย่างไปพ่นเพื่อทำความสะอาด สารเหล่านี้ถ้าจะเปรียบเทียบกับในส่วนของเอ่อสารน้ำยา แอล โอ ซี คำว่าน้ำยา แอล โอ ซี ก็คือพูดกันภาษาเราง่ายๆคือน้ำยาล้างชามหรือน้ำยาทำความสะอาด น้ำยาหรือสารเหล่านี้คุณสมบัติของเขาคือไปลดแรงตึงของผิว เวลาที่ถ้วยชามสกปรกเนี่ยในสารพวกนี้จะมีน้ำยา แอล โอ ซี จะไปลดแรงตึงก็จะทำให้สิ่งสกปรกไม่เกาะกับพื้นผิว ในส่วนของภาชนะ ถ้าเรานำมาใช้กับในส่วนของ ไม้ผล บางครั้ง ก็ใช้ประโยชน์ในเชิงล้างลาดำ การล้างลาดำเนี่ยก็คือไปลดแรงตึงที่ผิว มันก็จะทำให้สิ่งสกปรกเหล่านี้หลุดไป เราใช้ล้างลาดำในลองกองในทุเรียน แต่สำหรับมังคุด บางครั้งสารเหล่านี้นี่นะครับ ไปล้างไข หรือล้างแว็กโดยธรรมชาติ ของมังคุดออกไป ในขณะเดียวกันบางครั้งก็ตกค้างอยู่ที่ผิว ซึ่งมันก็จะกลายเป็นผลกระทบคือถ้ามังคุด เขา ถูกล้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ออก ผิวเขาก็จะด้าน และถ้าเราเอาสารไปเคลือบมากๆ ก็จะกลายเป็นปิดรูหายใจที่ผิวของผลมังคุด ต้องเข้าใจนะครับว่าที่ผิวของผลมังคุดตามขั้วตามผิวเขายังมีส่วนในการคายน้ำได้ มันไปเคลือบไปปิดเช่นนี้ ก็จะกลายเป็นผลกระทบอย่างรุนแรง ในการที่จะทำให้โครงสร้างภายในเปลี่ยนแปลงคายน้ำไม่ออก ผลกระทบก็จะเป็นเนื้อแก้วยางไหลยางตกในไส้เหลือง เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากได้ เช่นเดียวกันก็ฝากไว้เป็น มุมมองเป็นแนวคิด เพื่อที่จะนำไปสู่การตัดสินใจในการเลือกใช้ปัจจัยกับ มังคุดในกรณีว่าผิวนวลหรือผิวมันครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ